ครับ พบกับครูโฟอีกครั้งนะครับ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับมาครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าเรามาเรียนอะไรกันบ้างนะครับ มาทบทวนบทเรียนจากคราวที่แล้วกันนะครับ บ้านเรือนไทยสี่ภาคเรามาดูกันนะครับ บ้านเรือนไทยสี่ภาคได้แก่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคใต้นะครับแต่ละภาคก็จะมีศิลปะและวัฒนธรรมที่ต่างกันนะครับ ต่อมาครับ ถือเป็นอีกหนึ่งแบบบ้านที่บ่งบอกถึงลักษณะไทยได้เป็นอย่างดี นอกจากการออกแบบบ้านที่สวยงามแล้วโดดเด่นเรือนไทยสี่ภาคส่วนใหญ่มักออกแบบบ้านต่างกันเห็นไหมครับ แต่ละสี่ภาคก็จะมีศิลปะที่ต่างกันนะครับ ไปตามสภาพแวดล้อมภูมิประเทศ ภูมิอากาศนะครับ โดยเน้นความสะดวกสบายและประโยชน์ในการใช้สอยเห็นไหมครับ คนสมัยก่อนเขาก็จะเน้นความสะดวกสบายแล้วก็การใช้สอยนะครับ อยู่ไงให้สบายที่สุด สร้างไงให้ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็โดดเด่นในเอกลักษณ์ของเขาเองนะครับ นี่คือตัวอย่างของเรือนไทยสีทั้งสี่ภาคเลยนะครับ เห็นไหม เห็นรูปแรกไหมครับ รูปแรกเป็นของภาคอะไรครับ นักเรียนรู้ไหม รูปแรกเป็นของภาคกลางนะครับ เห็นไหม ก็จะดูใหญ่โตใช่ไหมครับหน้าจั่วก็จะดูแหลมดูสูงขึ้นนะครับ ต่อมาครับ เป็นเรือนไทยของภาคอะไรครับ เห็นไหม ต่อมาเป็นเรือนไทยของภาคเหนือนะครับ เห็นไหมครับ ความต่างจากของภาคกลางเห็นไหมต่างกันไหมครับ หน้าจั่วบ้านก็จะต่างกันใช่ไหมครับ เห็นไหม ความสูงก็จะต่างกันนะครับเห็นไหมครับ สวยงามเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าสองหลังนี้ก็จะมีความคล้ายๆกันนะครับ เห็นไหมต่อมาครับ เห็นไหมบ้านตะวัน อันนี้รูปที่3นักเรียนเห็นไหมครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมครับ เห็นไหม อันนี้ก็หน้าจั่วก็จะต่างกับ ของสองภาคเลยใช่ไหมครับ ต่างจากภาคกลางและภาคเหนือใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นหน้าจั่วจะเล็กหน่อยนะครับ หน้าจั่วก็คือสามเหลี่ยมตรงหน้าบ้านนะครับ นักเรียนเห็นไหมตรงหลังคาบ้านนะครับเขาเรียกว่าหลังคาหน้าจั่วนะครับเห็นไหมครับต่อมาครับภาคสุดท้าย ภาคสุดท้ายก็จะเป็นภาคใต้นะครับ เห็นไหมใต้ถุนก็จะไม่สูงเท่ากับภาคอื่นๆใช่ไหมครับ เห็นไหมหน้าจั่วก็จะต่างกันใช่ไหมครับ หน้าจั่วของภาคใต้ก็จะดูลึกกว่าใช่ไหมครับ เรามาดูเรือนไทยภาคเหนือกันบ้างนะครับ เรือนไทยภาคเหนือเป็นหนึ่งในเรือนไทยทั้งสี่ภาคใช่ไหมครับ เป็นหนึ่งในเรือนไทยสี่ภาคของเรานะ ต่อมาครับ เป็นหนึ่งในเรือนไทยสี่ภาคของไทย ส่วนมากจะพบได้ในจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ พะเยา ลำปาง ลำพูน แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ และแม่ฮ่องสอนนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือจังหวัดตากนะครับ มีอยู่ส่วนน้อยนะครับ จังหวัดตากแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ในเชียงใหม่ใช่ไหมครับ เชียงใหม่ พะเยา ลำปางนะครับ ก็จะเยอะหน่อยนะครับ เรือนไทยภาคเหนือ เรามาดูเรือนไทยภาคเหนือกันนะครับ เรือนไทยภาคเหนือเป็นเรือนไทยยกใต้ถุนสูง คล้ายกับของภาคกลาง เพราะว่ามีการยกใต้ถุนสูงเหมือนกันนะครับ เลยคล้ายกับของภาคกลาง แต่มีลักษณะอื่นๆแตกต่างกันมาก เพราะดินฟ้าอากาศนะลูกนะ ดินฟ้าอากาศของภาคเหนือกับภาคกลางก็จะต่างกันนะครับ ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมก็ต่างกันนะครับลูก แล้วก็ของภาคเหนือจะมีฤดูหนาวมากกว่าภาคกลางนะครับทำให้มีลักษณะเฉพาะรูปแบบนะครับอย่างเช่นทรงหลังคาเห็นไหมครับ ทรงหลังคาและสัดส่วนของตัวเรือนเตี้ยคุ้มมากกว่าเห็นไหมครับ ตัวเรือนจะเตี้ยและคุ้มมากกว่านะครับ เจาะช่องหน้าต่างแคบเห็นไหมครับ เพราะว่ามีลมหนาวเข้ามาเยอะใช่ไหมลูกก็จะป้องกันความหนาวนะลูกนะเจาะช่องหน้าต่างแคบเล็กๆนะลูกนะ กันลมหนาวนะครับเห็นไหมกันลมหนาว ตัวเรือนทุกรูปแบบมีความกลมกลืนกับธรรมชาติเห็นไหมมีความกลมกลืนกับธรรมชาติ เพราะว่าใช้วัสดุจากธรรมชาตินะลูกนะ อย่างเช่นเขาอาจจะใช้ไม้สักก็ได้นะลูกนะ คนมีฐานะก็จะใช้ไม้สักหน่อยนะครับไม้สักก็จะมีราคาแพงกว่านะครับลูก และมีคุณค่าทางศิลปะด้านสถาปัตยกรรมอย่างดีเห็นไหม มีความงามของสถาปัตยกรรมอย่างดีเลยนะครับ ของชาวภาคเหนือนะลูกนะ เราพบเรือนทางภาคเหนือในลักษณะใหญ่ๆได้2แบบได้2แบบนี้แบบอะไรมั่งคือแบบเรือนไทยดั้งเดิมเห็นไหมเรือนไทยดั้งเดิมก็จะเป็นเรือนไทยที่ยกใต้ถุนสูงนะครับอันนี้เขาจะเรียกว่าเรือนไทยดั้งเดิมนะลูกนะ และเรือนไทยพื้นบ้านอันนี้ก็จะมีรูปแบบที่รีโนเวทมาแล้วให้ดูพื้นบ้านนะครับใต้ถุนอาจจะไม่สูงเท่ากับเรือนไทยดั้งเดิมนะครับ แล้วก็จะมีความล้ำสมัยกว่านะครับต่อมาครับ อันนี้คือตัวอย่างของเรือนไทยภาคเหนือดั้งเดิมนะครับเป็นเรือนไทยภาคเหนือดั้งเดิมนะลูกนะเห็นไหมการตกแต่งเห็นไหมลูกหลังคาก็เป็นหลังคาสูงใช่ไหมครับแต่ว่าหน้าจั่วหลังคาก็จะไม่เหมือนของภาคกลางนะครับแล้วก็ด้วยตัวบานหน้าต่างเห็นไหมลูกก็จะมีความเล็กกว่าของบานหน้าต่างภาคกลางนะครับเพราะว่าช่วงฤดูหนาวของชาวภาคเหนือก็จะมีความหนาวกว่าของภาคกลางนะลูกนะเห็นไหมภาคกลางจะไม่หนาวเท่าภาคเหนือนะครับภาคกลางนี่คือบานหน้าต่างเขาจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับเพื่อรับลมนะลูกนะแต่ของภาคเหนือก็จะเล็กกว่าหน่อยนะครับเพื่อป้องกันลมนะลูกนะเพราะว่าลมหนาวมันหนาวมากนะลูกนะสมัยก่อนเห็นไหมลูกแล้วก็สีสันหรือการตกแต่งก็จะเป็นตามสไตล์ของเจ้าของบ้านนะลูกนะเห็นไหมถ้าสีดำก็จะดูเข้มขลังหน่อยนะครับเห็นไหมลูก ดูเข้มขลังดูสวยไปอีกแบบนะลูกนะเห็นไหมสีน้ำตาลก็จะดูสวยไปอีกแบบนะลูกเห็นไหม ดูเหมือนความเก่าแก่นะครับเห็นไหมอันนี้คือตัวอย่างของบ้านเรือนไทยของภาคเหนือนะครับเห็นไหมลูกสองหลังสวยเลยนะครับเป็นสถาปัตยกรรมด้วยนะลูกนะเห็นไหมของชาวภาคเหนือนะครับ โอเคครับ เรือนไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าเรือนไทยภาคอีสานนะครับ เรือนไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือเรือนไทยภาคอีสานนะครับ เป็นหนึ่งในเรือนไทยสี่ภาคนะครับ นักเรียนเป็นหนึ่งในเรือนไทยสี่ภาคนะครับ แบ่งออกได้เป็นวิธีการปลูกได้3ประเภทนะครับมี3ลักษณะมีอะไรบ้างก็คือ 1 แบบชั่วคราวนะครับ แบบชั่วคราว แล้วก็กึ่งถาวรกึ่งถาวร อีกแบบหนึ่งก็คือแบบเรือนไทยแบบถาวรนะครับมี3ประเภทนะครับ เรือนไทยภาคอีสานนะครับ อันนี้คือลักษณะแรกของเรือนไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับ ลักษณะแรกคือเรือนไทยแบบชั่วคราวนะครับ เรือนไทยแบบชั่วคราวนะครับ นักเรียน สร้างไว้เฉพาะฤดูกาลนะครับ เช่นเถียงนานะครับ หรือเถียงไร่นะครับ เอาไว้แบบว่าไว้พักระหว่างตอนทำงานนะครับนักเรียนเห็นไหมตอนเกี่ยวข้าวหรือว่าทำไร่ทำสวนนะครับเหมือนว่าเป็นจุดพักชั่วคราวนะครับ มีโครงสร้างเป็นไงครับ ยกใต้ถุนสูงใช่ไหมครับมีโครงสร้างยกใต้ถุนสูงทำมาจากเสาทั้ง4ด้านเป็นไม้ทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ มีเสาอาจจะมี6เสาหรือ4เสาก็ได้นะครับถ้าเกิดใหญ่หน่อยก็จะมี6เสานะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นไม้นะครับ มุมหลังคาครับ มุมหลังคาด้วยหญ้านะครับ หรือแผ่นไม้นะครับแผ่นไม้นะครับ มุมหลังคานะครับ แล้วก็ตัวพื้นก็จะเป็นพื้นไม้นะครับ พื้นไม้ธรรมดานะครับ พื้นไม้ที่มาจากเรือนเก่านะครับ เพราะว่าสร้างไว้อยู่แค่ชั่วคราวใช่ไหมครับนักเรียน เห็นไหมครับ สร้างไว้อยู่ไว้ชั่วคราวนะครับ มีอายุใช้งานอยู่ประมาณ 1-2 ปีนะครับ ก็จะสึกหรอนะครับ เพราะว่าสร้างไว้แบบคร่าวๆนะครับ สร้างไว้แบบชั่วคราวไว้สำหรับกันแดดกันลมกันฝนเท่านั้นนะครับ ไม่ได้แบบอยู่อาศัยนานๆนะครับไว้แบบเป็นจุดพักชั่วคราวนะครับ สามารถรื้อถอนได้ง่ายนะครับ โอเคครับ อันนี้คือแบบชั่วคราวนะครับ แบบชั่วคราวคือถ้าเกิดเราอยากรื้อถอนก็สามารถรื้อถอนออกได้ง่ายนะครับ เรือนไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าเรือนไทยภาคอีสานนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบกึ่งถาวรนะครับกึ่งถาวร คือกระต๊อบหรือเรือนเล็กไม่มั่นคงแข็งแรงนักนะครับ อันนี้ มีชื่อเรียกว่าเรือนเหย้าหรือเรือนยาวหรือว่าเยาเรือนนะครับ อาจเป็นแบบเรือนเครื่องผูกนะครับเป็นเรือนเครื่องผูกนะครับ หรือว่าเรือนเครื่องสับนะครับอาจจะเอาไม้มาสับกันนะครับ ต่อมาครับ เป็นเรือนพักอาศัยที่แยกออกมาจากเรือนใหญ่นะครับอันนี้จะเป็นเรือนที่แยกออกมาจากเรือนใหญ่นะครับ เรือนกึ่งแบบถาวรมีลักษณะคล้ายเรือนเกยทั่วไปนะครับ แต่พิถีพิถันน้อยกว่านะครับ อยู่ในประเภทของเรือนเครื่องผูกนะครับ ส่วนใหญ่เรือนแบบกึ่งถาวรก็จะอยู่ในประเภทของเรือนเครื่องผูกนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของเรือนไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือแบบกึ่งถาวรนะครับอันนี้เป็นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานของเรานะครับแต่อันนี้เป็นแบบว่ารูปภาพแบบว่าของแบบว่าเรือนไทยแบบกึ่งถาวรนะครับ ก็จะดูแข็งแรงกว่าเรือนไทยแบบชั่วคราวใช่ไหมครับเห็นไหมก็จะดูมีการทำให้ดูแข็งแรงมากกว่านะครับเห็นไหมอันนี้สามารถพักอาศัยได้นะครับก็จะคงทนกว่าเรือนไทยแบบชั่วคราวมากเลยนะครับเห็นไหมตัวเสาก็จะมีการฝังดินลึกกว่าเรือนไทยแบบว่าชั่วคราวนะครับตัวบ้านตัวไม้ก็จะมีการพิถีพิถันในการสร้างมากกว่าเรือนไทยแบบชั่วคราวนะครับเห็นไหมอันนี้สามารถพักอาศัยได้เลยนะครับเห็นไหมแต่ก็จะไม่ใหญ่เท่ากับเรือนไทยแบบถาวรนะครับอันนี้ก็จะเล็กกว่านะครับเห็นไหมลูก ก็จะสวยงามนะครับอันนี้การจัดวางหรือว่าการสร้างก็แล้วแต่ คนในพื้นที่เลยครับแต่ว่าทรงของหลังคาเห็นไหมครับก็ยังยึดหลักของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานอยู่นะครับทรงของตัวเรือนไทยเห็นไหมครับแล้วก็จะเป็นทรงจะคล้ายๆกับเรือนไทยภาคกลางนิดหน่อยนะครับ เห็นไหมครับแต่ว่า จะมีความคล้ายกันก็คือการยกใต้ถุนสูงเหมือนกันนะครับของทุกภาคเรือนไทยทุกภาคจะมีการยกใต้ถุนสูงเหมือนกันนะครับเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับและสามารถเอาไว้เลี้ยงสัตว์ได้นะครับนักเรียนครับ เรือนไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับอันนี้จะเป็นแบบถาวรนะครับ แบบถาวรมีลักษณะอย่างไงเรามาดูกันนะครับลักษณะแบบถาวรเป็นเรือนไทยเครื่องสับนะครับเป็นเรือนไทยเครื่องสับเป็นหรือเรือนไม้กระดานครับอาจจำแนกได้3ชนิดนะครับคือ เฮือนเกยเฮือนแฝดเฮือนโขงนะครับ ลักษณะเรือนจะมีใต้ถุนสูงนะครับเช่นเดียวกับเรือนไทยภาคอื่นๆนะครับ ต่อมาครับเรือนไทยเครื่องสับเหล่านี้ไม่นิยมเจาะช่องหน้าต่างนะครับช่องหน้าต่างกว้างนะครับอันนี้อาจจะเจาะช่องหน้าต่างเป็นช่องหน้าต่างแคบๆนะครับนักเรียน ส่วนประตูก็จะเข้าออกได้เพียงด้านเดียวนะครับทางเข้าประตูก็จะมีเพียงด้านเดียวนะครับภายในตัวเรือนก็เลยมีค่อนข้างจะมีความมืดหน่อยนะครับภายในตัวเรือนก็จะมีค่อนข้างจะมีความมืดหน่อยนะครับเพราะในฤดูหนาวจะมีลมพัดมาแรงนะครับ พัดมาจัดมากนะครับจึงทำให้ตัวเรือนนะครับทึบนะครับจึงทำให้ตัวเรือนทึบเพื่อป้องกันนะครับไม่รับลมนะครับไม่รับลมหนาวนะครับนักเรียนเพราะว่าถ้าลมหนาวเข้ามาในตัวเรือนมากใช่ไหมครับคนเราอาจจะไม่สบายได้นะครับเพราะว่าในการหาหมอสมัยก่อนนะครับเขาไม่มีการแบบว่านั่งรถไปโรงพยาบาลนะครับนักเรียนเขาต้องให้หมอมารักษาที่บ้านนะครับกว่าหมอจะมาใช่ไหมครับเพราะว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานก็จะมีความหนาวกว่าภาคกลางใช่ไหมครับเพราะว่าของเรือนไทยภาคกลางก็จะมีช่องหน้าต่างที่กว้างใช่ไหมครับแต่ว่าของเรือนไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานก็จะมีช่องหน้าต่างที่แคบกว่านะครับเพราะว่าลมหนาวนั้นหนาวกว่าของภาคกลางนะครับแล้วก็อยู่นานกว่านะครับเขาเลยต้องทำช่องหน้าต่างแคบเพื่อป้องกันรับลมนะครับ ต่อมาครับบ้านทรงไทยของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะมุงหลังคาด้วยกระเบื้องดินเผานะครับกระเบื้องดินเผาหรือว่ากระเบื้องธรรมดานะครับรอบ แล้วก็รอบตัวบ้านนะครับ จะไม่มีชายหลังคาปีกนกนะครับ เพื่อยื่นออกมาคุมตัวบ้านนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีชายหลังคาปีกนก เพื่อยื่นออกมาคุมตัวบ้านนะครับ นักเรียน แต่ว่าตัวบ้านทรงไทยก็จะคล้ายๆกับทรงไทยภาคกลางนะครับจั่วหลังคาก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีความเรียบง่ายกว่านะครับ นักเรียนครับ อันนี้คือตัวอย่างของเรือนไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือแบบถาวรนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเรือนก็จะมีความแข็งแรงนะครับ ใต้ถุนดูสูงใช่ไหมครับ เห็นไหมก็จะเป็นบ้านยกใต้ถุนสูงนะครับ ทรงของตัวบ้านจะคล้ายๆเรือนไทยภาคกลางนะครับ เห็นไหมจะคล้ายๆเรือนไทยภาคกลางนะครับ จั่วหลังคาก็จะคล้ายๆกันนะครับ เห็นไหม แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันเลยก็คือ เห็นไหมครับ เห็นช่องหน้าต่างไหมครับนักเรียน ช่องหน้าต่างก็จะมีความเล็กกว่าใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเรือนไทยภาคกลาง ช่องหน้าต่างก็จะมีความกว้างกว่านะครับ เห็นไหมอันนี้ก็จะเล็กกว่านะครับ แล้วก็ตัวข้างในเรือนเห็นไหมนักเรียน ก็จะดูทึบดูมืดใช่ไหมครับจะไม่เหมือนของเรือนไทยภาคกลางนะครับ ตัวในเรือนจะดูสว่างนะครับ อันนี้ตัวในเรือนจะดูทึบดูมืดนะครับ แล้วก็ ทางเข้าทางออกในบ้านนะครับ ในช่องแบบห้องนอนห้องต่างๆครับ ก็จะมีทางเข้าทางออกแค่บานเดียวนะครับ เห็นไหมก็จะมีออกแค่ช่องได้ช่องเดียวนะครับ แต่ของภาคกลางบางทีก็จะมี2ประตูนะครับ นักเรียน2ประตูเลยนะครับ แต่ว่าของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานก็จะเข้าออกได้ด้านเดียวนะครับ แล้วก็เป็นบ้านยกใต้ถุนสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วม แล้วก็ข้างล่างไว้สามารถไว้เลี้ยงสัตว์ได้นะครับ เช่นเลี้ยงไก่ เลี้ยงวัว เลี้ยงควายได้นะครับ เห็นไหม อันนี้คือเขาสร้างเพื่อดำรงวิถีชีวิตของเขานะครับ แต่ว่าภายในตัวเรือนไทยแบบถาวรก็จะมีเห็นไหมครับ รอบนอกก็จะมีเรือนไทยแบบกึ่งถาวรอยู่ด้วยใช่ไหมครับเห็นไหมครับ อันนี้อาจจะว่าเอาไว้พักอาศัยข้างนอกก็ได้อย่างนี้ครับ หรือว่ามีญาติมาหรือว่ามีใครมาก็ให้พักเรือนข้างนอกไว้รับแขกได้นะครับเห็นไหมอันนี้ก็จะมีความสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวหลังคาเห็นไหมครับ ก็จะมุงด้วย กระเบื้องนะครับ กระเบื้องหรือเป็นกระเบื้องดินเผาหรือว่ากระเบื้องธรรมดานะครับ ก็จะเป็นไว้สำหรับมุงหลังคานะครับ สิ่งที่ต่างจากเรือนไทยภาคกลางกับภาคเหนือก็คือหลังคาหน้าจั่วเห็นไหมครับ จั่วของหลังคาก็จะต่างกันนะครับ ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีความเรียบง่ายกว่านะครับ เห็นไหมส่วนใหญ่แต่ละภาคจั่วของหลังคาก็จะต่างกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันที่สุดก็คือการยกใต้ถุนสูงเหมือนกันนะครับ และการได้รับอิทธิพลเหมือนกันก็คือการยกใต้ถุนสูง คนสมัยก่อนเขากลัวน้ำท่วมมากนะครับ นักเรียนเขาก็เลยทำยกใต้ถุนสูง แล้วก็ในใต้ถุนเนี่ยก็สามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรได้นะครับอยู่ในบริเวณบ้านนะครับ โอเคครับ ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ นักเรียนครับ ขอบคุณนะครับที่ตั้งใจเรียนกัน รักษาสุขภาพด้วยนะลูกนะ โอเคครับ